สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามรับชมช่องของเราครับสำหรับเรื่องวันนี้นะครับที่จะมาพูดถึงก็ เห็นชุดนี้แล้วหลายๆคนก็พูดถึงกันเยอะนะครับสำหรับชุดที่น้องต้นข้าวได้ไปแสดงที่ โรงเรียนนะครับที่ผ่านมานะก็มีงานที่โรงเรียนและน้องก็ได้แต่งชุดนี้ หลายๆคนก็พูดถึงกันเยอะนะช่องของเราก็เลยอยากจะมาเอามาพูดเนาะสำหรับชุดนี้นะครับแต่ก่อนจะไปพูดเรื่องนี้ขออัปเดตตารางงานของน้องในวันที่ 3 เดือน 8 2568 ก่อนนะครับ คิวแสดงวันที่ 3 เดือน 8 2568 เวลา 20 นาฬิกางานไหว้ครูประจำปีโรงหล่อพระ ซุ้มเรือนแก้วตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พิษณุโลกจ๋าวันนี้เราเจอกันอีกครั้งแล้วนะแฮชแท็กมาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะแฮชแท็กแล้วพบกันค่ะพ่อพ่อแม่แม่ที่รักของหนูก็คือโพสต์ของน้องนะครับที่อัปเดตนะครับล่าสุดนะครับ ก็น้องก็เคยเดินทางไปที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ1ครั้งนะครับครั้งนั้นถ้าใครยังจำได้ผ่านมาไม่นานนี่เองนะครับวันนั้นไปแสดงที่พระราชวังจันทร์นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับและครั้งนี้ก็เป็นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกอีกเช่นเคยนะครับ หลายๆคนน่าจะ จำได้นะครับเพราะว่าไปตอนนั้นโอ้โห เพราะว่าเมฟซีนะครับเยอะมากมาหลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็น คนในจังหวัดพิษณุโลกเอง แล้วก็มีทั้งจังหวัดรอบๆเนาะนะครับก็ แอดว่าคิดว่าทั้งภาคเหนือแน่ๆเลยนะที่มาดูน้องในวันนั้นนะครับก็โอ้โหเรียกได้ว่า หลายๆคนนะครับก็ตั้งหน้าตั้งตารอเป็นครั้งแรกนะครับตอนนั้นก็คือครั้งแรกที่น้องได้เดินทาง ไปที่ ภาคเหนือก็ว่าได้เนาะพิษณุโลกก็คือเป็นจังหวัดที่อยู่ภาคเหนือตอนล่างนะครับและครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่2เนาะนะครับที่น้องจะได้เดินทางไปนะครับก็เป็นวันอาทิตย์อีกแล้วนะครั้งที่แล้วก็เป็นวันอาทิตย์เนาะถ้าใครจำได้นะครับก็น้องแสดงเสร็จน้องก็กลับ มาถึงเช้าเราก็เปลี่ยนชุดไปโรงเรียนอะไรเงี้ยและครั้งนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนเดิมนะแบบเดิมนะครับก็นั่งรถตู้เหมือนนอนในรถตู้กลับอะไรประมาณนั้นนะก็ยังไงก็ฝากพ่อแม่ FC เนาะที่อยู่ ในตัวจังหวัดพิษณุโลกหรือจังหวัดใกล้เคียงเนาะภาคเหนือไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็ตามเนาะที่เป็น FC น้องก็ไปรับชมเนาะน้องที่จังหวัดพิษณุโลกนะสำหรับงานวันนี้ก็ห้ามพลาดนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหนานๆทีน้องจะมีโอกาสไปย่านนูนเนาะภาคเหนือนะครับยังไงก็ฝากทุกคนไปให้กำลังใจน้องด้วยนะครับ และมาต่อกันที่ครับก็เรื่องของชุดนะครับที่น้องได้ไปทำการแสดงที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะเป็นงานของโรงเรียนนะวันนั้นก็มีน้องได้ขึ้นร้องเพลงนะครับวันนั้นก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นงานเฉพาะนะงานในโรงเรียนก็จะมีเหมือน มีภาพหลุดออกมาเนาะมี น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นคนที่อยู่ข้างในงานเนาะนะถ่ายเป็นภาพเป็นคลิปอย่างเงี้ยออกมาเราก็ได้รับชมนะ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหชุดนี้น้องสวยนะน้องแต่งตัวชุดนี้ก็มี หรือมีเพจเนาะหนึ่งเนาะทำโพสต์ภาพนี้ลงแล้วมีคอมเมนต์ มาแสดงความคิดเห็นนะครับกับชุดที่น้องใส่เรียกได้ว่าหลายๆคนชื่นชอบนะครับชุดนี้นะครับน้องแต่งตัวดูดีนะครับมันดูเรียบร้อยดูสุภาพนะครับ ถ้าเกิดน้องใส่ชุดนี้ไปแสดงนะในฐานะศิลปินหรือเป็นนักร้องนะ ก็ดูดีนะหลายๆคนก็อยากให้น้องแต่งแบบนี้นะครับ มาดูคอมเมนต์เนาะนะครับหลายๆคอมเมนต์ที่ แสดงความคิดเห็นกันสำหรับ ชุดที่น้องใส่ในครั้งนี้นะครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับสวยจังเลยน่ารักมากมากเลยนะเป็นกำลังใจให้ทุกวันเลย น่ารักมากเลยลูก สวยน่ารักจังเลยต้นข้าวธิดา เพลงลูกทุ่งไทยมาแรงจ้า สวยค่ะน่ารักมากทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งเก่งนะคะหนู ชุดนี้สวยงามละมุนมากจริงๆน่ารักแท้คุณหนูต้นข้าวน่ารักค่ะน้องต้นข้าว น้องต้นข้าวเธอสวยมากจะเป็นสาวแล้ว แบบนี้แหละสมกับฉายาธิดาลูกทุ่ง อยากให้น้องแต่งชุดแบบนี้ขึ้นร้องเพลงนะรับรอง FC กรี๊ดสนั่นดูมันมีพลังมันน่ารักเกินต้านครับแต่งเลยเปลี่ยนชุดเรื่อยๆแต่เอาแนวนี้นะ มาเจอเทพธิดาต้นข้าวสุปรียาสวยงามเรียบร้อยจ้า งามจ้านี่แหละกุลสตรีไทยเหมาะสมชื่อต้นข้าวต้นข้าวแต่งตัวแบบนี้น่ารักมาก งามมากธิดาลูกทุ่งแห่งเมืองกาญจนบุรีเพชรเม็ดงาม สวยน่ารักมากสมวัยมากน่ารักเรียบร้อยสาวสวยแห่งเมืองกาญ สวยน่ารักกริยามารยาทเรียบร้อยอ่อมน้อมถ่อมตนพูดจาดีมารยาทไพเราะน่าฟังแต่งตัวสมเป็นกุลสตรีไทยเป็นอย่างแบบอย่างที่ ดีอนาคตราชินีลูกทุ่งแน่นอน หลานต้นข้าวใส่ชุดไทยสวยน่ารักธิดาน้อย ชุดนี้แหละดูดีเหมาะสมกับน้องต้นข้าวมากๆเลยนะลูก รักษาเอกลักษณ์ไทยไว้อย่าแต่งไม่สุภาพแบบบางคนเขาแต่งเลยนะหนูจงแต่งตัวน่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะเราเป็นนักร้องขายเสียงไม่จำเป็นต้องแต่งนุ่งสั้นชุดเหลือน้อยสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยธรรมชาติและความน่ารักและน้ำเสียงของหนูที่เป็นประวัติศาสตร์ลูกทุ่งหญิงหนูน้อยต้นข้าวให้พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องทั่วไทยได้ชมความน่ารักอย่างนี้ตลอดไป นะจะห่วงความน่ารักกลัวธรรมชาติเปลี่ยนแปลง ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะยาวไปนะครับ เพราะว่าโอ้โหก็มีหลายๆคนนะ ชื่นชมกับชุดนี้นะ ก็อยากให้น้องต้นข้าว แต่งชุด แบบนี้นะ ถ้าน้องได้ใส่ชุดประมาณนี้ขึ้นแสดงมันดูดีดูสง่า มีออร่านะครับ ถามว่าไม่แต่งจะเป็นไรไหม ถ้าแต่งแบบเดิมๆที่น้องเคยแต่งก็ไม่เป็นไรนะ น้องก็แต่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมาะสมนะก็ดูสุภาพเรียบร้อยเหมือนกันนะแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดน้องมีโอกาสได้ แต่งชุดแบบนี้ขึ้นแสดงต่อไปมันก็จะยิ่งดูแบบส่งผลให้น้องดูสวยดูสง่าดูมีพลังบวกพลังงานบางอย่างทำให้คนดูแล้ว มีความสุขนะ ยิ่งฟังเสียงเพราะๆแล้วก็เห็นชุด หรือเห็นน้อง มาในลุคแบบสวยงามเนาะอารมณ์เหมือนแบบพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เคยแต่งชุดแบบสวยๆในอดีตเนาะถ้าใครเคยได้ชมเนาะ คลิปหรือชมภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตนะถ้าคนรุ่นเก่าจะจำได้ดีนะครับแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นี่แต่งชุด แต่ละชุดไปแสดงสวยมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่อยากให้เอาเปรียบเทียบกับไปเปรียบเทียบกับน้องหรอกนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้องก็ยังเป็นแค่นักร้องที่ยังเป็นดาวรุ่งอยู่เนาะนะครับ ก็ยังไม่ได้เป็นแบบศิลปินแบบเบอร์ใหญ่ที่มีผลงานเพลงดังๆมากมาย ซึ่งน้องก็ยังเป็นเด็กเนาะยังเป็นเยาวชนอายุยังน้อยอยู่เนาะก็ยังเรียนไปด้วย ถึงน้องจะยังไม่แต่งตัวแบบนี้ก็ยังไม่เป็นไรเนาะตามที่น้องแต่งทุกวันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะสำหรับอันนี้คือความคิดของแอดเนาะถ้าพ่อแม่คิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์เนาะถ้าน้องจะแต่งคิดว่าจะดีไหมหรือว่าน้องแต่งแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็ลองมาคอมเมนต์นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ